โอ้เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดี
ได้ยุทธนาอาจารย์
อย่างนี้ โอกาสบรรลุธรรมในภพหน้าเนี่ยสบายๆเลย แต่ถ้าอินทรีย์แก่กล้าก็ทันแน่ชาตินี้
ขอน้อมนมัสการพระอาจารย์คึกฤทธิ์หลานชื่อลิลี่หลานอายุห้าปี หลานขอท่องพระสูตร
อืม
อานนท์ นั่นต้องเป็นอย่างนั้นคือความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความบ่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต สวีบันจึงบ่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้วและกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยานมีตัวของไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู ดัง ลิ้น กาย ดังนี้ โธ่เอ๋ย ความแก่อันน่าชั่วช้าเอ๋ย ความแก่อันน่ารังเกียจเอ๋ย กายที่น่าพอใจ บัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีเบิดแล้ว แม้นไผผู้ใดจะมีชีวิตอยู่ตั้งฮอดปี ทุกคนก็มีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายบ่ละเว้นแก่ไผไผ มันย่ำยีเบิดทุกคนสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่สร้างหม้อปั้นแล้ว ทั้งน้อยและใหญ่ทั้งที่สุกและยังดิบอยู่ ล้วนแต่มีการแตกทำลาย สันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้า สันนั้นสาธุ